ก็คือลดการตายของไรแดงจนถึงในระดับที่ไรแดงไม่ตายเลยนะครับ มันจะมีพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกเชื้อจุลินทรีย์อะไรต่างๆ ที่มันเจริญเติบโตอยู่ และไรแดงของเราเนี่ยคุ้นเคยกับจุลินทรีย์พวกนี้ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสัก 100% เนี่ยไรแดงเนี่ยมันจะปรับตัวไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพโดยทั่วๆไปของน้ำเก่ากับน้ำใหม่มันอาจจะต่างกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่องรายการปลากัดไทยเนาะ วันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมน้ำสำหรับเลี้ยงไรแดงนะครับสำหรับใครที่เคยเจอปัญหานะครับว่า เวลาเปลี่ยนน้ำไรแดงเนี่ยไรแดงที่มีอยู่ในบ่อเนี่ยชอบตายนะครับเพราะผมเองก็เคยเจอเหมือนกันกับปัญหานี้นะก็พยายามจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ไรแดงเนี่ยมันไม่ตายนะครับเพราะว่าจังหวะที่ไรแดงเราเปลี่ยนน้ำแล้วไรแดงตายเนี่ยกว่าไรแดงจะฟื้นตัวนะครับใช้เวลาหลายวันเลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงสำหรับเก็บตัวหรือเก็บไข่ก็แล้วแต่นะครับจังหวะที่เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งแล้วต้องรอไปอีกหลายวันเนี่ย มันเสียเวลานะครับถ้าใครไม่มีหลายบ่อเนี่ยมันก็จะแบบลูกปลาก็อาจจะไม่มีอาหารกินเลยก็ได้นะครับวันนี้เนี่ย ผมได้ทำการ ทดลองส่วนตัวแล้วกันนะครับว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับก็เป็นการทดลองด้วยตัวของผมเองแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับเนื้อหาสำหรับวันนี้ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมน้ำของ น้ำเลี้ยงไรแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่มีวิธีการที่ใช้กันอยู่แล้วได้ผลยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะวันนี้เนี่ยผมมาแชร์ในเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็เห็นว่ามันได้ผลก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าวิธีการมันเป็นยังไงเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ ความรู้ทั่วๆไปก่อนนะครับว่า พื้นฐานของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยการที่ไรแดงมันจะตายเนี่ยมันก็มีอยู่สาเหตุไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับในช่วงที่เราเปลี่ยนน้ำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทนุถนอมตัวไรแดงนะครับทำให้ไรแดงเนี่ย มันช้ำนะครับใช้คำว่าช้ำจนบางทีเนี่ยอาจจะใช้สวิง ช้อนแรงเกินไปหรือว่าตักน้ำแล้วเทแบบไม่ทนุถนอมนะครับตัวไรแดงเนี่ยมันก็จะช้ำและสุดท้ายเวลาปล่อยลงไปในน้ำใหม่เนี่ยมันก็จะตายนะครับทีนี้เนี่ย พอพูดถึงเรื่องน้ำใหม่นะครับน้ำใหม่มันมีผลยังไงกับตัวไรแดงนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของ สิ่งเจือปนในน้ำนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าควรจะพักน้ำก่อน ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่มันเป็นคลอรีนนะครับ มันก็จะได้ระเหยออกไปหรือสารเคมีที่มันเจือปนอยู่นะครับ แล้วก็การพักน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการ ปรับเรื่องของอุณหภูมิให้อุณหภูมิของน้ำ อ่างเดิมกับน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันมีอุณหภูมิใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปปล่อยไรแดงเนาะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุให้ไรแดงเนี่ยมันตายได้ระหว่างที่เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำได้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปริมาณของน้ำที่เราเปลี่ยนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่เลวร้ายจริงๆ เราจะไม่เปลี่ยนน้ำ 100% นะครับ เปลี่ยนน้ำในที่นี่คือเปลี่ยนแล้วทิ้งน้ำเดิมเลยนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสัก 100% เนี่ยไรแดงเนี่ยมันจะปรับตัวไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพโดยทั่วๆไปของน้ำเก่ากับน้ำใหม่มันอาจจะต่างกันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็อาจจะมีผลกับตัวไรแดงด้วยนะครับ เพราะงั้นการเปลี่ยนน้ำของไรแดงที่ดีเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนในปริมาณที่ ไม่มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ในกรณีที่มันไม่เปลี่ยนน้อยจนเกินไปเนี่ย ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำในอ่างเลี้ยงไรแดงของเราเนี่ยมันเริ่มเสียเยอะนะครับ เปลี่ยนน้อยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องพูดกันเป็นกรณีไปนะครับ ว่าการเราเปลี่ยนน้ำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนน้ำทั่วๆไปสภาพน้ำยังโอเคอยู่เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยน 100% นะครับ ทีนี้เราพูดถึงสาเหตุของการตายของตัวไรแดงที่เราชอบเจอกันโดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ที่เมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พยายามจะหาวิธีแก้นะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมใช้แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้เนี่ยเราก็ได้ผลดีจริงๆนะครับ ก็คือลดการตายของไรแดงจนถึงในระดับที่ไรแดงไม่ตายเลย อันดับแรกเนี่ยวิธีการตักตัวไรแดงนะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือย้ายกระมังเลี้ยงเนี่ยการตักตัวไรแดงจากของเก่าไปของใหม่เนี่ยก็ควรจะทำแบบทนุถนอมนั่นเอง อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอย่าทำแรงเพราะว่าตัวไรแดงตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนแอเนาะทีนี้เนี่ย น้ำที่เราใช้ในการตักจากที่เก่าไปในกระมังพักนะครับ ก็ควรจะใช้น้ำเดิมนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมจะเปลี่ยนน้ำในกระมังนี้นะครับ ผมก็จะต้องหากระมังอีกใบหนึ่งมาตักน้ำจากกระมังนี้ลงไปไว้ในกระมังพักนี้ก่อนนะครับ เอาน้ำ 100% เลยนะครับ ก็คือไปตักไว้หลังจากนั้นผมก็จะช้อนตัวของไรแดงนะครับ ที่อยู่ในที่เดิมแล้วต้องการที่จะย้ายเนี่ยออกไปไว้ในที่พัก ซึ่งน้ำอุณหภูมิของเขากับลักษณะของน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำเดิมนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยจะค่อยๆลดปัญหาตรงการตายลงนะครับ เพราะว่าไรแดงเนี่ยไม่ต้องปรับอุณหภูมิ
พ่อบ้านปลาอยู่ไหน
บ้านปลาไม่รู้ลูกไปหาลองไปหาที่ชั้นนะลูก ถ้าไรแดงไม่ต้องปรับตัวในจังหวะนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ตายมากนะครับโอเคต่อมาเป็นเรื่องของการเตรียมน้ำนะครับโดยปกติเนี่ยผมจะเตรียมน้ำสำหรับเลี้ยงไรแดงไว้ก่อนนะครับผมจะเตรียมไว้สักประมาณ 2-3 วัน วิธีการเตรียมของผมเนี่ยก็คือผมจะมีถังสำหรับพักน้ำนะครับใบใหญ่ๆเลยที่พอสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำหลายๆกะละมังจะพักไว้ก่อนนะครับโดยที่จะเป็นน้ำประปานี่แหละตั้งเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะตีน้ำไว้เพื่อให้คลอรีนหรือว่าสารเคมีที่มันสามารถระเหยไปได้เนี่ยมันระเหยออกไปก่อนนะครับ พอพักเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะมีวิธีการปรุงน้ำนะครับสำหรับเลี้ยงไรแดงหรือใครที่เลี้ยงปลาเนี่ยเราก็ต้องมีพวกน้ำหมักใช่ไหมครับ ผมเองเนี่ยก็ใช้น้ำหมักใบหูกวางในการปรับสภาพน้ำสำหรับเลี้ยงไรแดงเหมือนกันนะครับหลังจากที่พักน้ำไว้เนี่ยผมก็จะเติมพวก น้ำหมักใบหูกวางลงไปนะครับแค่ออกสีเหลืองระเรื่อระเรื่อแล้วก็อาจจะเติมเกลือนิดนึงเพื่อปรับสภาพน้ำให้มันเป็นกลางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะตีน้ำทิ้งไว้แต่ หัวใจสำคัญของการเตรียมน้ำสำหรับเลี้ยงไรแดงของผมก็คือผมจะใช้น้ำเก่าที่อยู่ในบ่อเลี้ยงไรแดง เอาไปเทไว้ในน้ำที่ผมเตรียมไว้ ทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับการทำแบบนี้เนี่ยในอ่างเลี้ยง ไรแดง เดิมเนี่ยมันจะมีพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกเชื้อจุลินทรีย์อะไรต่างๆที่มันเจริญเติบโตอยู่และไรแดงของเราเนี่ยคุ้นเคยกับจุลินทรีย์พวกนี้จริงๆในภาษาเชิงวิชาการเนี่ยเขาจะเรียกว่าจุลินทรีย์พื้นถิ่นหรือ local จุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น จุลินทรีย์ท้องถิ่นเดิมที่อยู่ในสภาพที่ไรแดงเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราตักน้ำเดิมเอาไปลงในน้ำใหม่นะครับเพื่อให้จุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยขยายตัว มันก็เป็นการเตรียมความพร้อมของบ่อเลี้ยงไรแดงนะครับให้มันมีจุลินทรีย์เหมือนกับของเดิมที่เขาเคยอยู่นะหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำเสร็จปุ๊บนะครับเราถ่ายน้ำสักประมาณ 50% ไม่เกินนั้นละกันนะครับถ้าสภาพน้ำปกตินะผมถ่ายน้ำเก่าออกแล้วผมก็ไปใช้น้ำใหม่ที่ผมเตรียมไว้ซึ่งมีการหมักแล้วก็เตรียมพวกจุลินทรีย์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตักน้ำพวกนี้เอามาใส่มันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าน้ำใหม่เนี่ยมันก็จะมี จุลินทรีย์ที่ไรแดงของเราคุ้นเคยนะครับตัวไรแดงที่เราตักออกจากอ่างเดิมไปนะครับไปใส่ลงในน้ำใหม่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ อยู่รอดได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการตายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการเตรียมน้ำสำหรับเลี้ยงไรแดงนะครับจริงๆวิธีนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงลูกปลาได้เหมือนกันนะครับการที่เราจะเปลี่ยนน้ำลูกปลาในปริมาณที่เยอะๆเนี่ยครับเราก็ควรจะมีการเตรียมน้ำแบบนี้แล้วก็การใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่นเดิมที่ ในอ่างเลี้ยงลูกปลาเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยให้ลูกปลาเนี่ยไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันมีผลกับคุณภาพของน้ำนะครับ การที่เราเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยปลาก็ต้องปรับตัวเยอะสำหรับตัวที่อ่อนแอเนี่ยก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ แต่การทำแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไรแดงหรือว่าปลาเนี่ยก็สามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคมา แบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้แล้วมันได้ผลดีนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับการเลี้ยงไรแดงหรือการเลี้ยงปลานะครับ ก็ได้ผลยังไงเนี่ยก็สามารถกลับมาบอกกับผมได้นะครับ ว่าให้ผลเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของน้ำที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับว่า เป็นน้ำที่เราพักเอาไว้นะครับ เพื่อเตรียมสำหรับการ หมักน้ำนะครับ จะบอกว่าหมักน้ำสำหรับการไว้เตรียมสำหรับเลี้ยงไรแดงก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการเตรียมน้ำก่อนอย่างที่ผมอธิบายไปนั่นเองนะครับ ก็พักน้ำประปาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มี ผมใส่น้ำใบหูกวางน้ำหมักใบหูกวางไปด้วยนะครับ เพื่อปรับสภาพน้ำนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้น้ำที่เราตักมาจาก บ่อไรแดงเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งมันจะมีพวกจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ ที่ไรแดงเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะ ก็เวลา เราหมักเอาไว้เนี่ยตัวจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปเจริญเติบโตนะครับ เจริญเติบโตแล้วก็เวลาเราเอาน้ำไปใช้เนี่ย ไรแดงเขาก็จะคุ้นเคยกับตัว น้ำนะครับทำให้ลดปัญหาเรื่องการตายของตัวไรแดงนั่นเองนะครับนี่เราก็จะหมักไว้แบบนี้นะก็คือเป็นน้ำใหม่ผสมกับน้ำที่เป็นน้ำที่เราได้จากบ่อเลี้ยงไรแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะปล่อยให้น้ำเนี่ย จุลินทรีย์ที่เราได้มาเนี่ยเขา เจริญเติบโตในนี้นะครับ ซึ่งเราดูไม่ออกหรอกว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเป็นการเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาเพื่อให้ น้ำหมักของเราเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ที่ไรแดงเราคุ้นเคยนะครับ เวลาเอาไปใช้เนี่ยไรแดงจะไม่ตายสังเกตนะครับว่าใครที่ไม่ได้ทำ แบบนี้เนี่ยเวลาเปลี่ยนน้ำใหม่ที่มากกว่า 50% เนี่ยไรแดงส่วนใหญ่จะมีปัญหาตายหรือช็อกนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูสำหรับวิธีนี้นะครับ